ลานเก็บของเก่าออโต้ฮาเว่น มันเนียนตรงไหนเนี่ยไอ้ด่านนี้เนี่ย โอ้โห อย่างโล่ง ย่อเลยแล้วกันเรา ผมว่าเซอร์เขาเกิด ไหนวะ เฮ้ยรอยเท้าครับผม มีรอยเท้าด้วยอะ หนึ่งทีก่อน สองทีก่อนคุณ ชอบเลย นี่เอาแฟชั่นไป ผมให้ พิเศษหรือธรรมดา เฮ้ย เครื่องจะเสร็จแล้วเนี่ยใจเย็น พังเครื่องก่อน หนึ่งทีก่อนครับ ลาล่า ผมย่องตามมาอยู่ พังไม้ไปก่อน พังเครื่องไปก่อน ผมยัดเลย ไม้จะได้หมด ไม้จะได้หมดไป เฮ้ย มีคนมาซ้ำเครื่อง พังเครื่องไปก่อน ผมแอบ จะรู้หรือเปล่าว่าผมแอบมา เฮ้ย หลังก้อนหินวะ เฮ้ยเขาถอดหัวออก โอ้โห จบเลย สิ่งที่ทำมาเขาถอดหัวออกครับทุกคน นี่ไงเจอเซอร์ตึง ตี ใส่หัวเข้าไป เฮ้ย รู้จักเวลามันนับหรือเปล่าวะ เครื่องเสร็จเมื่อกี้ เขาถอดอันเดียวออกเลยเหรอ ทำไมเขาโหดเกินนะ ตึงเกินหรือเปล่า อดปิ๊บปิ๊บเลย เสียฟรีไปหนึ่งอัน เรื่องมันเศร้า พังเครื่องไป ผมน่าจะไล่ลาล่าคอฟนะคนที่โดนใส่หัวปิ๊บปิ๊บอะ ปิ๊บปิ๊บอะปิ๊บปิ๊บอะ ปิ๊บปิ๊บอะ ปิ๊บปิ๊บอะ ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ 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 ปิ๊บปิ๊บ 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 ปิ๊บ เดไว้ หนึ่งทีก่อนเดไว้ ตีเล่นไปงั้นแหละ หนึ่งทีก่อนลาล่าคอฟ พัง เครื่องไปก่อน ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  เรามอบ หัวแตกหนึ่ง ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ จะได้มากหัวหลุดไปหนึ่ง อุ้ยผ่านเสร็จเลยเหรอโอ้โหไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันได้พูดจา ตี ไม่ทันได้พูดจา คิวเลอร์โรคจิตเดี๋ยว คุณบอกขอแบบตึงๆก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บอะ แล้วก็ปิ๊บปิ๊บเลยแล้วกันเฮ้ยใครเขาเปิดกล่องอยู่ด้านบนนู้นนะ ไอหมอนี่มันตึง ยืนมองเครื่องปั่นไฟซะด้วยนะ ข้ามมา เอาข้ามความเจ็บปวด หมอนี่มันชุกตึงว่ะเฮ้ยมาแล้วผมมา แล้ว ทำไมเขารู้วะ ทำไมคนนี้เขารู้วะแปลกๆนะคนนี้ คนนี้แปลกๆนะ พับไม้เลยเหรอ ตี ปิ๊บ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  ไปอีกหนึ่งคน มีคนขอให้แบบว่า ให้เซอร์เขาร้องนี่ไง ผมก็จัด อะไรมันปิ๊บวะแถวนี้อะไรมันปิ๊บ รอยเท้าวิ่งไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สุดขอบโลกจริง ลาล่าขอบ ลาล่าขอบ เราไม่ได้พุ่งตีเลยว่ะเดินตีธรรมดาเอาเนาะ ตี หนึ่งที ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  นอน ดมหญ้าไปก่อนแล้วกัน ขอไปตามหาดาไว้ก่อนนะเดี๋ยวมา เรามีมองออร่าอยู่แล้วเราไม่กลัว พังเครื่องก่อนโอ้ยเครื่องระเบิดใส่ นี่ไง ตึงจนคิวเลอร์ต้องร้องโฮงปี๊บ ใส่ระเบิดทุกเครื่องเลยปะเนี่ยไอ้เดไว้ มันจะวิ่งไปช่วยเพื่อนแล้วหรือเปล่า ดาไว้ไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าดาไว้ หรือนายแอบ ไม่เห็นรอยเท้าดาไว้เลยอะ ลาล่านอนอยู่นี่ เจอแล้วครับผม หนึ่งทีก่อนดาไว้ อ๋อหายไปไหนอะ อ๋อวิ่งไปหลังเนิน ไอ้ดาไว้ นายตัวตึง นายตึงเกินนายต้องโดนเอ้า เจอครับเจอ ตึ๊ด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  ชอบแกล้งคน ชอบแกล้งคน พี่หมูตามมา พี่หมูตามมาแล้วน่าจะไว้นะ น่าจะไว้นะ น่าจะไว้ตี หลอกกัน หลอกกันไปหลอกกันมา เสียดายได้ปิ๊บปิ๊บแค่หัวเดียว ลาล่าคอฟหมอบก่อนแล้วกัน ล่าสุดเขานอนอยู่ไม้นี้แล้วเขาไปไหนแล้ววะ ลาล่า อ๋ออยู่นี่ นี่ไงย่อออร่ามันดีแบบนี้นี่เอง ผมว่านะมันต้องวางกับดักแน่นอนเลยว่ะลองดูดิ บึ้มเอาไม่เว้ย คิดว่าจะวางกับดัก รออะไร เขารออะไรทำไมเขาไม่ดิ้นอ่ะ ไม่มีคนมาช่วยแล้วเธอทำไมเธอไม่ดิ้น อ๋อมีดิ้นฮุก เฮ้ย ท่อเกิดอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยไม่เก็บสี่คุณเขาโดดลงมาจากฮุกแล้วเขาลงหลุม เอาเรื่อง เป็นเกมที่แบบ ผมเจอกับเกมอะไรอยู่แต่ละเกมรอบนู้นอีกรอบหนึ่ง <laughs> ดิ้นฮุกลงมาแล้วแบบ เจอนี่เลย ผมว่าชื่อคนจีนนี่แมงแมงตลอดนะความรู้สึกนะ แมงแมงตลอดทุกคนตั้งแต่เขาคานมารอละ ทุกคนว่าแปลกไหมเขาคานมารอตรงนั้นตั้งแต่ผมยังไม่แขวนเขาอะเอางี้ดีกว่า แปลกๆจริงๆไม่คุณมันแปลกตั้งแต่วันนู้นละวันนู้นอะก็มีคนหนึ่งที่คานมารอตรงท่อเปิดนะพอผมแขวนเขาอะเอ้ยพอผมอุ้มเขาอะ ท่อเปิดตรงนั้นเลย คนนี้อีกคนนึงนะนอนตรงท่อเปิดเลยผมเห็นตอนที่ผมอุ้มเขาขึ้นมา ชัดแล้วแหละคนนี้ชัดแล้วแหละต้องส่งแล้วแหละ มันแปลกๆมันแปลกๆจริง
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย